สวัสดีครับ พบกัน iso Reel นะครับ ผมณเศรษฐ์สิริภูวพงศ์นะครับ วันนี้เรามาพบกับรอก iso เช่นเคยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Daiwa นะครับ SuperSport SS หนึ่งพัน แอล วี นะครับ ฟังจากชื่อนี่น่าจะเป็นรอกตัวเล็กๆ ใช่ไหมครับ อ่า มันเล็กนะครับ แต่มันไม่ได้เล็กมากนะครับ เบอร์พัน เบอร์พันเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมเคยรีวิวโมเดลนี้ไปแล้วนะครับหนึ่งตัว แล้วก็อยากได้ตัวที่เล็กกว่าคือตัวเบอร์พันตามที่ผมเคยพูดไว้ แต่ก็ ตัวนี้ที่ได้มาก็สภาพนะครับ ตามที่เห็น แต่จะมีข้อแตกต่างนะครับ จากรอกตระกูลอื่นๆนะครับ รอกเบอร์พันของโมเดลนี้นะครับ ใส่กับคันนะครับ ตัวนี้จะเป็นนิชชินนะครับ เวทหนึ่ง ยาวสามเมตรหกสิบนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า เราสามารถใส่ได้ไหม ให้ดูนะฮะ สุดนะครับ ใส่ไม่ได้ นี่นะครับ เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่เราควรนึกถึงเวลาซื้อรอกนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ไดว่าเหมือนกันนะครับ เวทสี่นะครับ ห้าเมตรยี่สิบนะครับ นี่ตัวนี้ เวทใหญ่ๆนะครับ อ่า รีซีทจะเป็นแบบหมุนๆนะครับ ไม่ใช่แบบมือหนีบ อ่า อย่างเงี้ยใส่ได้ อันนี้คือเวทสี่ ตอนนี้สำหรับ อ่า ท่านผู้ชมนะครับ ที่จะหาซื้อรอกนะครับ อิโซะ อีกข้อหนึ่งนะครับ ที่ว่าควรจะนึกถึงคือขาลอกเราเนี่ยใส่กับคันได้ไหม ตัวนี้เบอร์พันนะครับ เป็นรอกเบอร์พัน หนึ่งพัน แอล บี นะครับ ไดว่า เอส เอส พัน แอล บี เป็นรอกเบอร์พันนะที่เบอร์เล็กแต่ หาคันใส่ ต้องต้องต้องดูด้วยว่า คันที่เรามีเนี่ยครับสามารถใส่รอกได้ไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกคันหนึ่ง ครับ อันนี้ Daiwa High Performance นะครับ iso Kase นะครับ เวทสองยาวห้าเมตรสามสิบ ลองดูกัน อ่าตัวเนี้ยใส่ได้ นะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่ Receipt นะครับว่าเบอร์อะไร ตัวนี้จะเป็น Fuji เอฟ เอส หก นะครับ Receipt ตัวนี้ก็ของของ Fuji เหมือนเหมือนกันนะครับ เบอร์หกเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็น เอ็น เอส นะครับ เอ็น เอส หก ใส่ไม่ได้นะครับอ่า อย่าลืมนะครับนอกจาก เราได้รอกมาแล้วเราต้องดูด้วยว่า คันที่เรามีเนี่ยจะสามารถใส่กับรอกที่เราซื้อมาได้หรือเปล่านะครับ รอกตัวนี้ผมคิดว่า เอาไปเล่นในงานทะเลได้เลยเนี่ยไปตกหน้าดินนะครับ รอกตัวใหญ่แข็งแรงนะ <laughs> ข้างในระบบเขาก็ แน่นดีครับ ใช้งานโอเค ก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับกดถูกใจนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ